ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอทคอม แนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม หนึ่ง พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง มีกี่ฉบับ ก สาม ฉบับ ข สี่ ฉบับ ค ห้า ฉบับ ง หก ฉบับ ตอบ ง หก ฉบับ ได้แก่ พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ ฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ ฉบับที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ ฉบับที่หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สอง พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยสอง ให้ไว้ณวันใด ก ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสอง ข ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสอง ค ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสอง ง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสอง ตอบ ข ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสอง สาม พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยสอง มีกี่หมวด กี่มาตรา ก ห้า หมวด สามสิบ มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาล ข ห้า หมวด สามสิบสี่ มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาล ค หก หมวด สามสิบ มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาล ง หก หมวด สามสิบสี่ มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาล ตอบ ข ห้า หมวด สามสิบสี่ มาตรา ได้แก่ หมวดหนึ่ง อำนาจหน้าที่ของผู้อำนวยการ หมวดสอง ลักษณะของงบประมาณ หมวดสาม การจัดทำงบประมาณ หมวดสี่ การโอนงบประมาณรายจ่าย หมวดห้า การควบคุมงบประมาณ สี่ ปีงบประมาณหมายความว่า ก ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ของปีหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ของปีถัดไป ข ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ของปีหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ของปีถัดไป ค ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ของปีหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ของปีถัดไป ง ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ของปีหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ของปีถัดไป ตอบ ข ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ของปีหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ของปีถัดไป ปีงบประมาณหมายความว่า ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ของปีหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ของปีถัดไป และให้ใช้ปีพศที่ถัดไปนั้น เป็นชื่อสำหรับปีงบประมาณนั้น ห้า ส่วนราชการหมายความว่า ก กระทรวง ทบวง กรม หรือทบวงการเมืองที่มีฐานะเทียบเท่า สำนักงาน หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ ข กระทรวง ทบวง กรม หรือกระทรวงการเมืองที่มีฐานะเทียบเท่า สำนักงานหรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ แต่ไม่รวมตลอดถึงรัฐวิสาหกิจ ค กระทรวง ทบวง กรม หรือทบวงการเมืองที่มีฐานะเทียบเท่า สำนักงานหรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ แต่ไม่รวมตลอดถึงรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ง กระทรวง ทบวง กรม หรือทบวงการเมืองที่มีฐานะเทียบเท่า สำนักงาน หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ รวมถึงรัฐวิสาหกิจ ตอบ ค กระทรวง ทบวง กรม หรือทบวงการเมืองที่มีฐานะเทียบเท่า สำนักงาน หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ แต่ไม่รวมตลอดถึงรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการหมายความว่า กระทรวง ทบวง กรม หรือทบวงการเมืองที่มีฐานะเทียบเท่า สำนักงาน หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ แต่ไม่รวมตลอดถึงรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น หก ใครคือผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ก นายกรัฐมนตรี ข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ง ถูกทั้งกและข ตอบ ง ถูกทั้งกและข มาตรา ห้า ให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ และให้มีอำนาจออกกฎกระทรวง เพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ ทั้งนี้ตามอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวกับสำนักนายกรัฐมนตรี หรือกระทรวงการคลัง แล้วแต่กรณี เจ็ด ใครมีอำนาจหน้าที่จัดทำงบประมาณกับปฏิบัติการอย่างอื่นใดที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ ก ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ค หัวหน้าส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ง เจ้าหน้าที่ผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ตอบ ก ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ มาตรา หก ให้ผู้อำนวยการมีอำนาจหน้าที่จัดทำงบประมาณกับปฏิบัติการอย่างอื่นตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ และให้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับงบประมาณดังต่อไปนี้ด้วย หนึ่ง เรียกให้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเสนองบประมาณรายรับและรายจ่ายตามแบบและหลักเกณฑ์พร้อมด้วยรายละเอียดตามที่ผู้อำนวยการกำหนด สอง วิเคราะห์งบประมาณและการจ่ายเงินของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ สาม กำหนดเพิ่มหรือลดเงินประจำงวดตามความจำเป็นของการปฏิบัติงานและตามกำลังเงินของแผ่นดิน สี่ กำหนดระยะเวลาของเงินประจำงวด แปด ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณมีอำนาจหน้าที่อย่างไร ก เรียกให้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเสนองบประมาณรายรับและรายจ่ายตามแบบและหลักเกณฑ์พร้อมด้วยรายละเอียดตามที่ผู้อำนวยการกำหนด ข วิเคราะห์งบประมาณและการจ่ายเงินของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ค กำหนดเพิ่มหรือลดเงินประจำงวดตามความจำเป็นของการปฏิบัติงานและตามกำลังเงินของแผ่นดิน ง ถูกทุกข้อ ตอบ ง ถูกทุกข้อ ดูคำอธิบายข้อ เจ็ด เก้า งบประมาณประจำปีที่เสนอต่อรัฐสภาประกอบด้วย ก รายงานการรับจ่ายเงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้มอบให้เพื่อช่วยราชการ ข รายงานเกี่ยวกับการเงินของรัฐวิสาหกิจ ค รายรับรายจ่ายเปรียบเทียบระหว่างปีที่ล่วงมาแล้ว ปีปัจจุบันและปีที่ขอตั้งงบประมาณรายจ่าย ง ถูกทุกข้อ ตอบ ง ถูกทุกข้อ มาตรา แปด งบประมาณประจำปีที่เสนอต่อรัฐสภานั้น โดยปกติให้ประกอบด้วย หนึ่ง คำแถลงประกอบงบประมาณ แสดงฐานะและนโยบายการคลังและการเงิน สาระสำคัญของงบประมาณ และความสัมพันธ์ระหว่างรายรับ และงบประมาณรายจ่ายที่ขอตั้ง สอง รายรับ รายจ่าย เปรียบเทียบระหว่างปีที่ล่วงมาแล้ว ปีปัจจุบัน และปีที่ขอตั้งงบประมาณรายจ่าย สาม คำอธิบายเกี่ยวกับประมาณการรายรับ สี่ คำชี้แจงเกี่ยวกับงบประมาณรายจ่ายที่ขอตั้ง ห้า รายงานเกี่ยวกับการเงินของรัฐวิสาหกิจ หก คำอธิบายเกี่ยวกับหนี้ของรัฐบาลทั้งที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันและที่เสนอขอกู้เพิ่มเติม เจ็ด รายงานการรับจ่ายเงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้มอบให้เพื่อช่วยราชการ แปด ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สิบ กระทรวงการคลังมีอำนาจกู้เงินได้ตามความจำเป็นแต่ต้องไม่เกินเท่าใด ก ร้อยละยี่สิบของจำนวนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ข ร้อยละสามสิบของจำนวนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ค ร้อยละแปดสิบของงบประมาณรายจ่ายที่ตั้งไว้สำหรับชำระคืนต้นเงินกู้ ง ถูกเฉพาะข้อกและค ตอบ ง ถูกเฉพาะข้อกและค มาตราเก้าทวิเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมใช้บังคับแล้วหรือเมื่อมีกรณีที่ต้องใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณที่ล่วงไปแล้วไปพลางก่อนตามมาตราสิบหกถ้ารายจ่ายสูงกว่ารายได้ให้กระทรวงการคลังมีอำนาจกู้เงินได้ตามความจำเป็นแต่กรณีจะไปประการใดก็ตามการกู้เงินตามมาตรานี้ในปีหนึ่งหนึ่งต้องไม่เกิน หนึ่ง ร้อยละยี่สิบของจำนวนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมหรือของจำนวนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณที่ล่วงมาแล้วแล้วแต่กรณีกับอีก สอง ร้อยละ แปดสิบ ของงบประมาณรายจ่ายที่ตั้งไว้สำหรับชำระคืนต้นเงินกู้ สิบเอ็ด ใครเป็นผู้จัดทำงบประมาณ ก ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ค หัวหน้าส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ง เจ้าหน้าที่ผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ตอบ ง เจ้าหน้าที่ผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ มาตรา